ถึงอัลลอฮ์บอกเราว่ายาอายุวัลลซีนาอามานูโอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย กุติบาอะลัยกุมุสซิยามคือเราได้กำหนดให้สู้เจ้านั้นถือศีลอด กามากุติบาอะลัลลซีนามินกอบลิกุมละอัลละกุมตัตตะกูลสาเหมือนหนึ่งที่เราได้กำหนดให้ประชาชาติก่อนหน้าพวกตานถือมาแล้ว ละอัลละกุมตัตตะกูลเพื่อว่าให้สู้เจ้านั้นเกิดความยำเกรงกับพระองค์ นั่นคือเป้าหมายในการบวช ถามพี่น้องตักสิ่งดิ นะไอ้บวชนั้นเป้าหมายของบวชนั้นคือละอัลละกุมตัตตะกูล เพื่อว่าให้เรานั้นเกิดความยำเกรง ถึงคนแต่บวชนั้นยำเกรงอัลลอฮ์จริงไหมอ่ะจริงนะ จริงในโต๊ะเย็นยังเต็ม แต่นอนเหนื่อย นอนเหนื่อย นี่ป่านนี้นี่แซ่บปรุงแล้วนี่ แซ่บปรุงแล้วแต่ว่าในโต๊ะเย็นนั้นเต็ม กาวที่หุงไว้เลยคืนนี้เลืออยู่กะลุยแต่เหนื่อย ใส่อะละอัลละกุมตัตตะกูล เกิดความยำเกรง นะตั้งแต่อยู่คนเดียวนั้นไม่เห็นใครเห็นแต่คนหนึ่งแต่ละอัลละกุมนั่นคือบวช